Hello student Kindergarten one. Welcome to English class. สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้มาเรียนภาษาอังกฤษกับครูอ๋องกันนะคะ ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนกันเกี่ยวกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษที่ขึ้นต้นด้วย A B C วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ขึ้นต้นด้วย D E F คำแรกเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ D duck D duck แปลว่า เป็ด สะกดนะคะ D U C K D duck แปลว่า เป็ด คำต่อไปค่ะ E elephant E elephant แปลว่า ช้าง คำว่าช้างนะคะ E elephant เนี่ย สะกดนะคะ E L E P H A N T แปลว่า ช้างนะคะ คำต่อไปค่ะ F fish F fish แปลว่า ปลา คำว่า fish นะคะ สะกด F I S H fish ปลา วันนี้เนี่ยครูมีตัวอย่างประโยคง่ายๆในภาษาอังกฤษเนี่ยมาให้เด็กๆได้อ่านกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ อ่านตามนะคะ I see a duck. I see a duck. แปลว่า ฉันเห็นเป็ด I see a duck. ประโยคต่อไปค่ะ I like an elephant. I like an elephant. แปลว่า ฉันชอบช้าง I like an elephant. ประโยคต่อไปค่ะ I eat a fish. I eat a fish. ฉันกินปลา I eat a fish. มาทวนกันอีกครั้งนะคะคำศัพท์ของเราในวันนี้คำแรก D duck D duck แปลว่าเป็ด คำต่อไปค่ะ E elephant E elephant แปลว่าช้าง F fish F fish แปลว่าปลา สำหรับการบ้านของเราในวันนี้นะคะคุณครูเนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยอัดคลิปท่องคำศัพท์ที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะคำศัพท์ที่เราเรียนกันในวันนี้เนี่ยมีสามคำใช่ไหมคะเด็กๆคุณครูเนี่ยอยากให้นักเรียนเนี่ยเลือกมาสองคำและอัดคลิปส่งให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวนะคะ D duck D duck E elephant E elephant F fish F fish เด็กๆเลือกมาสองคำและอัดคลิปส่งให้คุณครูนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ Goodbye.